ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสุกูสุคนนะครับเนาะ เมื่อนี้ช่องวสันต์ดาวเทียมครับได้มาอยู่ที่สวนของลุงท่านหนึ่งนะครับ ที่ลุงเพิ่นมาเฮ็ดไว้ หลายปีแล้วครับแล้วเป็นสวนผสมผสาน นะครับในความคิดของเพิ่นพื้นที่ประมาณ 6-7 ไร่นี่แหละครับ แต่ตอนนี้เพิ่นได้ปลูกอินทผลัมไว้ได้ 2-3 ปีนะครับเพื่อได้เก็บ ก็ได้เก็บผลผลิตขายแล้วนะครับทีนี้ลุงแกก็อยู่นะครับอยู่สวนก็เลยพามาเบิ่งแนวความคิดเพิ่นนะครับว่าสิปลูกหยังต่อไปในอนาคตนะครับผม ครับพอดีมาถิ่นนะครับถิ่นนี้ก็เป็นใช้ภาษากลางกันนะครับก็เลยมาเจอลุงลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับครับลุงทำอะไรอยู่ครับนี่
นี่กำลังจะให้อาหารปลาครับ
อ้าว เลี้ยงปลาด้วย
เลี้ยงปลาครับ อันนี้เลี้ยงไว้เพราะว่าจะทำ ที่พักน้ำพอดีช่วงนี้มัน เอาไว้เฉยๆมันก็ยังไรก็เลย หาปลามาลงไว้
ครับ
พอได้
นี่เป็นสวนชื่อสวนอะไรเนาะครับลุงนี่
สวน ก็ที่เขารู้ๆกันก็ว่าสวน อินทผลัม
อินทผลัมอ๋อประจำหมู่บ้านอะไรเนาะครับ
ประจำบ้าน อยู่ในเขตปรือใหญ่นะทางนี้
เขตเป็นบ้านอะไรครับ
บ้านปรือใหญ่
บ้านเปลือยใหญ่เองเนาะ
ครับปรือใหญ่ตำบลปรือใหญ่
อำเภอขุขันธ์
อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม ครับทีนี้ ลุงชื่ออะไรเนาะครับนี่ลุง
ผมประเสริฐรสหอมครับ
อ๋อประเสริฐต้นหอมทีนี้มาทำเห็นมาทำเกี่ยวกับสวนอินทผลัม
ครับผม
ครับแล้วทำมา
ทำมา
นานหรือยังครับ
ตอนแรกก็ คิดว่าได้กินเนาะพอได้กินก็ติดใจรสชาติว่าเอ๊ะ
ครับ
เราน่าจะปลูกได้เนี่ยเพราะว่าเขาว่าไม่ค่อยเอาน้ำเท่าไหร่ก็เลยคิดอยากปลูก
อ๋อครับครับ
<laughs> ครับ
คือเคยได้กิ
เคยได้กินก่อน
นได้สัมผัสรสชาติ
ครับผม
แล้วก็เลยคิดว่าเราน่าจะปลูกได้
ครับ
โดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขากินอีก
ครับผม
เพราะว่าช่วงนั้น ประมาณราคาเท่าไหร่ครับกิโลหนึ่ง
ช่วงนั้นนะมัน บรรจุเสร็จเป็นกล่องกล่องละ150 บาท
กล่องหนึ่งถึงกิโลไหมครับ
ไม่ถึงก็53
ไม่ถึง
เมตรอ่ะ
<laughs> คิดว่ามันแพงก็เลยซื้อมันอร่อยก็เลยซื้อกินก่อน
ก็เลยว่าเอ๊ะ มันน่าจะทำตลาดได้ดีถ้าเราได้ปลูกเองอย่างนี้นะว่า
อ๋อครับครับ
เราก็ไม่ปลูกว่าจะขายอย่างเขาหรอกแต่ว่าพอได้กินอย่างนี้นะ
ครับ ทีนี้พื้นที่ตรงนี้ประมาณกี่ไร่ครับ
ทั้งหมด6 ไร่
6 ไร่ยาวไปถึงปากทางเข้ามา
ยาวไปถึงถนนเลยครับ
โอ้เป็นที่
6 ไร่แต่ว่าปลูกครึ่งหนึ่ง
ปลูกครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าประมาณ3 ไร่เนาะ
3 ไร่
3 ไร่นี้ปลูกอินทผลัมทั้งหมดเลย
ครับ ไม่เฉพาะอินทผลัมนะมีทั้งน้อยนาลิ้นจี่
อ๋อ
ไม้ไผ่
เรียกง่ายๆคือเป็นสวนผสมผสาน
ผสมผสาน
ครับคือเป็นแนวทางเนาะ
ครับเพราะว่า
ถ้าเราปลูกอย่างเดียวเราก็กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวอันนี้เราปลูกเพราะว่ามันถ้าอะไรที่มันออกผลเรากินได้ทุกฤดูกาล
ก็เอามาปลูกตรงที่พื้นที่นี้เลย
<laughs> ครับผม
เอาเดี๋ยวลุงให้อาหารปลาหน่อยเดี๋ยวให้ดูก่อนเดี๋ยวผมจะให้ลุงพาเดินดูชมสวนนะครับชมสวนเรียกสวนเนาะ
อันนี้ ปลาที่ลงไว้นี่ก็เป็นปลานิล
ครับ
ปลานิลปลาสลิด ปลาหมอปลาช่อน
ปลารวม
ปลารวมเหมือนกัน
<laughs> นี่
<laughs> แล้วปลากระเดิดก็มีปลากระเดิด
ถ้าไปต้มรวมผมว่าน่าจะอร่อยตรงนี้
<laughs> แล้วแต่ชอบได้ด้วย
กับปลาผสมผสาน
ครับผสมผสานว่ามีหลายๆอย่างมีปลานิลปลาช่อน
ครับ ทีนี้ตรงใต้
ปลาดุกก็มีบ้างถ้ามันไม่ออกไปไหน
ตรงขุดตรงนี้นี่ใช้อะไรขุดครับนี่ใช้
ใช้รถแทรกเตอร์ดันเอา
หมายถึงว่ารถ
รถไอ้นี่แหละรถที่อยู่
คูโบต้าเรานี่บ่
คูโบต้ารถไ
สีส้มรถอะไรนี่ รถฟอร์ด
อ้ นิวฮอลแลนด์
อ๋อเอามาดันกลับไปกลับมา
<laughs> ก็ผมให้เขาดันขึ้นไปนู่น
ครับ
แล้วก็ขึ้นมานี่
ครับ
ดันไปได้เขาว่าพี่ผมลุงผมทำไม่ได้หรอกเอาทำไมล่ะมันแคบเลี้ยวไม่ได้
<laughs>
เอาก็ขึ้นไปดันทางนู้นออกเกลี่ยออกก่อนและอันนี้เกลี่ยออกไปนู่นแล้วเกลี่ยไปนู่นแล้วก็ลงมาใหม่
ครับทีนี้ลึกประมาณกี่เมตรครับตรงนี้
<laughs> ลึก2 เมตรครึ่ง
2 เมตรโอ้ดันได้เยอะรถ
ก็จนเหลือหลังคาแค่นี้ <laughs> ตอนมันลงไป้ดัน
โอ แต่ทีนี้เอาน้ำจากไหนมาใส่
ก็ผมก็เอาจากบ่อบาดาลนี่เลย
อ๋อมีบ่อบาดาลด้วยเจาะ
ครับนี่เจาะบ่อบาดาล
ครับประมาณลึกประมาณกี่เมตรครับบาดาลแถวนี้
43 เมตรครับ
4-3 เมตรก็ถือว่าลึกนะ
ครับลึกเพราะว่าเขาว่าถ้าใช้ปั๊มธรรมดาจะใช้ไม่ได้ทั่วถึงหรอกเขาว่า
อ๋อ ตอนนี้เป็น
ปั๊มน้ำลึก
submerse ไหม
submerse ปั๊มน้ำลึก
อ๋อที่เป็นตัวสเตนเลสแล้วก็
ตอนติดต่อซื้อเขาไม่ขายให้เขาว่าไม่รู้ความลึก
โอ้
ติดต่อที่กรุงเทพนู่นไปได้อยู่เชียงใหม่นู่น
ต่อทางเน็ตทางอะไรทาง
ก็ลูกชายเป็นคนติดต่อ
ออนไลน์ อ๋อครับทีนี้ผมเห็นต้นไม้เก่าๆนี่เป็นต้นประดู่เป็นต้นอันนี้ต้นมหาด เนาะ
ไม่รู้นะเพราะว่าลูกชาย
ตัวนี้เป็นต้นมหาด
เขาเรียกว่าลูกยาง เพราะว่าต้นมันเป็นยาง
ใช่ใช่ครับ ครับ
ที่กินได้
ตามภาษาเขาเรียกต้นมหาด ครับ
มหา
ภาษากลางทีนี้เป็นต้นไม้ประดู่เป็นต้นไม้ป่าตรงนู้นเป็นของญาติกัน
ครับ
ทีนี้พอมาทำอินทผลัมผมขอไปดูอินทผลัมได้ไหมในลุงพาเดินไปดู
ได้ครับ ก็เดินดูได้เลยครับ
ครับครับ เดี๋ยวลุงให้อาหารปลาเดี๋ยวเขามาให้ใหม่เนาะ
ครับได้ตอนนี้
เดี๋ยวเขามาให้ใหม่ ไปดูสวนก่อน
เดี๋ยว ดูเดินดูสวนก่อนก็ได้นี่
รบกวนลุงพาเดินดูสวน
ที่แรกเนี่ยมันไม่ชุ่มขนาดนี้หรอก
บ่
เพราะฝนนี่แหละ ที่แรกผมเคยเลี้ยวรถมาจอดนี่ข้างในนี่แหละ
ฝนตก อ๋อฝนตกนี่หยุดนานหรือยังฝนนี่
เนี่ยเพิ่งหยุดวันนี้เลย
บ่
เมื่อคืนก็ตกอย่างแรง
บ่ ลุงพาเดินทางไหนก่อนไปทางไหนก่อน
เดินตามถนนนู่นเลย
ลุงนำหน้าเลยผมตามหลัง เห็นปลูกต้นไม้ต้นอะไรต้นทุเรียนอะไรด้วยบ่
ทุเรียนก็เพิ่งศึกษาแซมไว้เพื่อ ลูกหลานนี่เพาะเองอันนี้
โอ้เพาะจากเม็ดเลยบอกครับ
ครับเพาะเม็ดเพราะว่ามันปลูกง่ายกว่าที่ซื้อต้นจากเขา
อ๋อแล้วกินพันธุ์อะไรครับตอนกิน
ก็ มี หมอนทองบ้าง
ครับ
ส่วนมากจะเป็นหมอนทองแหละที่เขาส่งมาเขาก็ได้กิน
ครับทีนี้ก็เอาเริ่มมาเพาะไว้
เพาะ รู้ว่าอันนี้กินดีก็เราเพาะไว้
อันนี้มีสมุนไพรด้วย
ครับเพาะ
สมุนไพรของอะไรนะขิง
ขิง
ครับเอาเดี๋ยวลุงพาเดินไปดูเห็นมีต้นอะไรต้นผักกูดผักอะไรเต็มอยู่นี่
ผักกูดก็มีผักกูดก็มาจากกาญจนบุรี
ครับ
นี่กำลังขยายอยู่นี่
ผักกูดนี่เขาว่าเขาทำอะไรกินถึงอร่อย ผัด
ผัด
เอายอดมันนี่เนาะ
ครับยอดนี่ยอดแบบนี้เลย
โอ้มันเหมือนกับผักกูดบ้านเราไหมครับ
อันนี้บ้านเราเขาเรียกเฟิร์นนะถ้าไอ้ที่เห็นตามพื้นบ้านนะแต่อันนี้เขาทำเป็นอาชีพ
อ๋อ ทีนี้สั่งเข้ามาบอกอุ้ยเหยียบ
ครับสั่งมา
ไม่ใช่ผมเหยียบหรอบ่นี่
เหยียบบอกเป็นหยังไอ้
<laughs>
นั่นมันลมซื่อๆนี่ผมเพิ่งขยาย
เออ สั่งเข้ามาต้นละหรือยังไง
คือเขา ก็คิดว่าเป็น มันเป็น เขาใส่เป็นกอมาอย่างนี้นะใส่ถุงมาให้ใส่ลังมาเขาส่งเป็นกล่องพัสดุ
ครับ อ๋อ ครับครับตอนนี้เอามาขยายพันธุ์ก็คือมันออกหน่อเร็วหรือขยายพันธุ์ได้เร็วเนาะ
ครับมันออก ดูที่ว่าไอ้หนอที่มันออกนั่นไอ้นั่นแหละลูกไอ้หนอที่มันออกใหม่ไง
โอ้ ครับตัวนี้ก็ใช่เนาะ
ครับเนี่ยแหละที่ว่า
เราจิ้มมาเลย
ก็เราก็ไปดึงออกมาเลยถ้าต้นไหนที่ว่า
อ๋อ
มันโตหน่อยเราก็ดึงออกมาแล้วก็ไป ทำหลุมเหมือนเรา
เหมือนดำน้ำกันเลยนี่
ดำนา
เอาวันนี้มาดูเรื่องอินทผลัมแต่ได้คุยเรื่องผักกูดด้วย
ปลูกง่าย ผักกูด
เอาอย่างนี้แล้วคุยเรื่องอินทผลัมก่อนเนาะว่าเอาพันธุ์มาจากไหนหรือยี่ห้ออะไรพันธุ์อะไรที่มาปลูกครับ
ครับ อ๋อพันธุ์นี้ลูกชายสั่งมาให้
ครับ
สั่งมาจากแม่โจ้ ของ
อ๋อเกษตรเมโจ้เลย
ดร.ศักดิ์รัญจวนเนาะ
ครับ
นั่นแหละเจ้าของเดิมเขา
ครับ
ก็เลยว่าอยากปลูกพอดีลูกชายบอกว่าถ้าอยากปลูกเดี๋ยวจะสั่งให้
ให้เตรียมพื้นที่ไว้รอ
ก็ให้เตรียมในพื้นที่นี้แหละ
ครับเอาเดี๋ยวเดินไปดูตรงนู้นมันเป็นอินทผลัมแล้วก็เป็นมะนาวสวนมะนาวด้วย
ครับมะนาวเนี่ยเริ่มต้นนี่ก็มะนาวนี่กับอินทผลัมนี่หลักๆคือพร้อมกันเลย
อ๋อปลูกมะนาวก่อนเลยบ่หรือยังไง พร้อมกัน
ครับ
ครับ
แต่ว่าผมลงอินทผลัมก่อนตอนนั้นแซมด้วยมันสำปะหลัง
อ๋อปลูกคือผสมผสานกันไปเลยตรงพื้นที่เดียวกันนี่
ครับผสมผสานไปเลย ในตรงว่างอย่างนี้เป็นมันสำปะหลัง
ครับเพราะว่าเราต้องคิดว่าเราจะกินอะไรตอนที่เราปลูกอินทผลัม
ครับช่องว่าง ครับ
และอินทผลัมยังไม่ได้ผลผลิตเราก็ต้อง
เราก็ กินตัวนี้ขายพวกนี้ก่อน
<laughs> หาอะไรได้จากมันสำปะหลังไปก่อน
ครับ
ครับทีนี้อินทผลัมนี่พันธุ์มันมีอยู่สองสายพันธุ์หรือ
พันธุ์มันมีสองสายพันธุ์ครับมี
ที่
KL1
ครับ
กับบาฮี
ครับ
สองนี่แหละ
แล้วตัวไหนดีกว่าตัวไหน
ก็ผมว่ามันก็ดีทั้งสองอย่างนี่แหละแต่มันมีสองชื่อเนาะ
อ๋อครับ
มีสองชื่อก็เลย
สองชื่อ
เอาเขาเอามาสองอย่างนี้
จะออกเป็นลูกสีอะไรครับ
ออกมีสีม่วงกับสีเหลือง
อ๋อครับเป็นสองสีเนาะ
สองอย่าง ครับสองสี
ครับเดินไปดูตรงใกล้ๆต้นตอนนี้มันงดให้ลูกหรือยังไงไม่มี
ตัวนี้ช่วงหมดระยะการเก็บเกี่ยวแล้วนี่
ครับ ก็รออีกประมาณกี่เดือนครับ
ก็เลย เดือนที่เริ่มจะออกดอกก็เดือนกุมภา
ประมาณเดือนกุมภา
ก็เริ่มแล้วตอนระยะนี้เราก็บำรุงรักษา ด้วยการตัดหญ้า ทำความสะอาดนี่แหละแล้วก็
ครับ
ปุ๋ยถ้ามีปุ๋ยเราก็เสริมด้วยปุ๋ยคอกยิ่งดีถ้าเรา
ครับทีนี้ในรอบกี่เดือนถึงใส่
ครั้งเดียว
ทั้งปีเลย
ทั้งปีมีครั้งเดียว
โอ้โห ประหยัดสุดๆเลยครับ
<laughs> ก็
ตรงนี้ไม่มีอยู่ประมาณกี่ร้อยต้นครับ3 ไร่นี่
เนี่ยที่ลงมาปลูกเต็มๆมันก็100 ต้นแต่ก็มีแถมมา10 ต้นแต่10 ต้นก็มีตายบ้าง2-3 ต้นอย่างนี้นะ
ครับ ทีนี้ได้เก็บเกี่ยวมาประมาณกี่ปี2 ปีนี้
2 ปีเลย ครับ2 ปี
ผลผลิตคุ้มไหมครับกับการลงทุนกล่าวว่า
ก็ คิดว่าถ้าทำได้ถ้ามันออกเต็มที่ของมันในอย่างต้น ใหญ่ๆที่มันออกเป็นต้นตัวเมียนี่นะนี่ต้นตัวเมีย
มัน มีตัวผู้ตัวเมียเอาดูตัวนี้ตัวเมียเป็นลักษณะยังไงครับ
มี นี่ตัวเมีย
เป็นลักษณะ
นี่ที่รู้แล้วว่าเป็นต้นตัวเมียออกผล2 ปีแล้ว
คือมันออกลูก ให้ก่อนได้ดูก่อนแล้ว
ก็ เพิ่งรู้ที่มันออกผลมาเป็นลูกของมันนี่แหละ
ครับ
แต่ต้องผสมก่อนนะไม่ใช่ว่า
ผสมถึงว่าผสมเกสร
เอาเกสรตัวผู้มาผสมให้เขา
เอามาจิ้มใส่กัน
เอามาโรย
โอ้โห
ใส่ช่อดอก
เพราะมันเป็นช่อมันเป็นเกสรแล้วก็เขย่าใช่ไหม
ก็เราเก็บเกสรจากต้นตัวผู้ต้นตัวผู้คือต้นใหญ่นี่
โอ้ต้นตัวผู้จะใหญ่กว่าจะโตจะสูงกว่า
ใหญ่ ใหญ่แล้วสูง นี่แหละเอาเกสรจากต้นตัวผู้นี่มา เก็บไว้แล้วก็ถ้าตัวไหนออกดอกพร้อมที่จะผสมเราก็เก็บเกสรเสร็จก็เอามาโปรยใส่เลย
ครับทีนี้ผมถามหน่อยหลังจากที่ลุงกินวันนั้นน่ะกิโลประมาณเท่าไหร่นะ
ตอนนั้นนะ
ครับที่ว่ากินแล้วอยากปลูก
กิโลละ400ที่สั่งเข้ามา
ครับทีนี้ตอนที่ลุงทำขายนี่ได้กิโลเท่าไหร่
400 ผมขายครึ่งกิโล200ไม่กล้าขาย ไม่กล้า
อ๋อหมายถึงว่าเราล
ลด
ด
ว่าเราทำเอง
กะว่า อ๋อโอเคก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
ครับทีนี้เห็น
แต่ที่ได้นี่ บ้านเรายังไม่กล้าซื้อกินเท่าไหร่นะ
ตอนนี้ส่งไหนครับ
ส่วนน้อยส่วนมากเขาจะมีการสั่งมาจากจังหวัดอื่นๆอย่างเช่นนราธิวาส
อ๋อ ครับ
กาญจนบุรีชุมพร
สั่งจากเราไป
สั่งจากเขาสั่งมาเราก็ส่งไปอย่างนี้
ส่งไป เอางี้เด้อลุงสูตรให้คนบ้านเรากินคือแจกก่อน
จันทบุรี ก็แจก
<laughs> แจกให้กินก่อนรสชาติมันเป็นยังไง
แจกตั้งแต่ปีแรกก็แจก
<laughs> อันนี้คุยกันเนาะ
ครับ
คุยกันแจกก่อนแล้ว
ปีแรกๆผมก็แจก
เผื่อวันหน้าเราเขาเกรงใจเราจะได้มาซื้อกับเรา
ผมแจกกับญาตินะแจกกับญาติก่อน
<laughs> ว่า อ๋อครับ
ญาติพี่น้องแถวปรีใหญ่แถวนี้แหละ
ครับ อ๋อ
ผมแจกพอดี เรื่องมันเป็นอย่างนี้ผมแจกให้กินให้รู้รสชาติ
อ่า อ่า
ให้รู้รสชาติว่านี่นะมันเป็นอย่างนี้นะไอ้ต้นที่เราปลูก
ครับ
พอแกกินไปไปโดนไอ้ลูกที่ว่ามันฝาดฝาดหน่อยมันยังไม่หวานเนาะ
อ๋อมันยังไม่หวานมันต้องบ่มก่อนไหม
ลูก ไม่ต้องบ่มคือตัดไปแล้วมันจะสุกไปเป็นลำดับของมันนะ
ครับ
ถ้าเรากินไม่รีบมันก็จะหวานไปเรื่อยๆกินทีละเม็ดสองเม็ด มันก็กินไปเรื่อยๆ
ครับทีนี้เห็นปลูกต้นอินทผลัมเสร็จแล้วก็มาปลูกต้นมะพร้าวด้วย
ก็มะพร้าวนี่ส่วนไอ้นี้ของมาจากไอ้ภูสิงห์
ศูนย์เพาะพันธุ์บ่หรือ
เขามาขอไอ้ต้นกล้าของผมไปนะ
ต้นกล้าหมายถึงว่าต้นกล้าของอินทผลัม
ต้นกล้าอินทผลัมที่ผมเพาะไว้นะ
อ๋อทีนี้เขาเลยแลกเปลี่ยนกันเนาะ
เขาเลยเอามาแลกเปลี่ยนเขาเอามะพร้าวมาแลก
อ๋อ พันธุ์อะไรครับมะพร้าวนี่
อันนี้เขาว่าพันน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
ครับเอาเดินลุงเดินพาไปดูตรงนี้เห็นลูกอะไรหล่นเต็มอยู่นั่น
อันนี้นะมันเป็น
ลูกอะไรส้มหรืออะไร
โอ้ยอันนี้ก็ว่าบางคนก็ว่ามะนาวยักษ์ บางคนก็ว่าบักวือ
มันเปรี้ยวไหม
เปรี้ยวสุดๆเลยเรื่องเปรี้ยว
ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยอยู่บ้านผมเขาเรียกบักเวอร์
นี่แหละยโสเขาว่ามักวือ
บักเวอร์บักเวอร์ ครับบักเวอร์
แต่ว่าบางคนก็ว่ามะนาวยักษ์เขาว่า
มัน ว้าเดี๋ยวไปดูใกล้ไหมมันเป็นลูกยังไงกันเนี่ย
ก็ มาดูตรงนี้ดู
ครับพามาดูสวนผสมผสานนะครับไม่ใช่มาดูเฉพาะอินทผลัม มาดูบักเวอร์ครับบักเวอร์
นี่
<laughs> นี่ครับ
มันดกดีมากก็เลยเอาไว้ก่อนว่าที่จริงว่าจะตัดทิ้งนะ
บอก
เพราะว่ามันไม่มีใครเอาไปกินเลยก็ว่าฝรั่งเขามาเอาไปสองลูกฝรั่งเขาขอเขาอยากได้เอาไปแล้วเอาไปเยอะๆก็ได้
ให้อันนี้ปลูกเยอะไหมครับนี่
ที่แรกมันมีหลายต้นอยู่แต่ว่าผมตัดออกบ้างก็เลยอยู่ต้นนี้แหละที่ออก
ไอ้มะนาวเปรี้ยว ครับ
ที่ยังให้ผลอยู่เพราะว่ามันเยอะนะไอ้นี่ตรงนี้ก็ต้นหนึ่งที่ผมล้มทิ้งเนี่ย
บอก ทีนี้เราถ้าเกิดเราเอาไว้อย่างนี้ปุ๊บเราเลี้ยงมดแดงไปด้วยเลย
ก็
นี่ไง
อันนี้มดแดงมันมาอยู่ธรรมชาติของมันนะ
ครับเราก็เลี้ยงไว้เลย <laughs> เอาแล้วถัดไปก็เป็นต้นขนุน
<laughs> ต้นคนดู
ครับมาดูอินทผลัมได้ดูหลายอย่างนะครับมันเป็นสวนผสมผสานเอาพามุดพารอดไปทั่วที่ทั่วแดนแล้วครับวันนี้
นี่อันนี้ก็
พันธุ์อะไรครับขนุนนี่
อันนี้เขา ผมกินดูแล้วว่ามันหวานดีผมก็เลยรีบลงหลุมเลย
อ๋อเดี๋ยวมันเป็นลูกแล้วบอกเลยยังไงถึงได้กิน
ผมกินจากของคนอื่นให้
อ๋อเขาให้มา
เขาให้มาเขาว่า
ให้มาเป็นลูกเลย
ให้มา พันน้ำไอสายน้ำผึ้งเขาว่าอย่างนี้นะ
อ๋อขนุนสายน้ำผึ้ง
สายน้ำผึ้งเนื้อมันเหลือง
ครับตามชื่อมันเนาะ โอ้
เนื้อมันเหลืองทีนี้ผมก็เพาะเกิดสองต้น
ครับ
สองต้นนี้กับ ทางนู้นต้นหนึ่งสามต้นต้นเล็กๆอีกต้นหนึ่งเป็นสามต้นทั้งหมด
ก็เลยได้ปลูกเอาไว้เนาะ
เลยปลูกไว้ว่าถ้ามันเป็นก็เอาถ้าไม่เป็นก็ไม่เป็นไรครับ
แล้วมันเป็นลูกอย่างตอนนี้
นี่ได้กินแล้ว
ปีนี้ ฮะ
นี่ออกแล้วปีนี้ได้กินลูก
อ๋อที่ตัด
ใหญ่เลย
ตรงนั้นน่ะ
ครับ ลูกใหญ่ลูกหนึ่งเลย
อ๋อครับ แล้วไม่ได้เพาะ
ไอ้ต้นนู้นสองลูกไอ้ต้นที่ยังไม่ถึง
บอกไม่ได้เพาะเมล็ดไว้อีกบอก
บ่ได้เพาะครับ <laughs> ว่าบ่ได้เพาะเลยกินลืมเลยกินหลายอย่างลืม
<laughs> เอาฝั่งนี้ก็เป็นต้นมะนาวเนาะ
ครับ
อันนี้มะนาวของแท้
มะนาวอันนี้ ลูกชายสั่งมาให้จากไอ้แป้นพิจิตรเด้อนี่
ครับใช่ใช่
ไอ้พันแป้นพิจิตร
เอ้ยลูกใหญ่นะนี่
ก็นี่ดูลนนี่กินบ่หมดนี่
แล้วไม่ได้เก็บไปขายบอกครับได้ยังไง
ก็ไม่ค่อยมีไอ้ ถามพวกตลาดก็ว่าโอ้ยเต็มเหมือนกันเขาว่าก็เลย
บอก
แจกจ่ายบ้างก็ มีงานก็เอาไปช่วยงานบ้าง
อ๋อมัน ผมเห็นอยู่ในบ้านผมเดินผมเขาทำเป็นสวนแต่ว่าไม่รู้ขายตรงไหนเขาไปขายทุกวันนะแต่เข้าตลาดขุขันธ์นี่แหละครับ
ก็ ส่วนมากก็พวกที่วิ่งหาตลาดแต่ส่วนมากบางครั้งเนี่ยถ้าเอาไปจริงๆเขาก็ว่าโอ้ยมันล้นเอาไป <laughs> ไม่หมดหรอกก็ว่าอย่างนี้นะ
ครับแต่เราก็ปลูกไว้ให้
ผมก็เลย ปลูกไว้
เป็นพืชในสวนเราเผื่อว่าวันหน้าวันข้างหน้าอาจจะมีราคาขึ้นมา
ครับ ครับที่แรกนี่ไม่ได้อยู่อย่างนี้นะ
ฮะ
ต้นมะนาวเนี่ยผมว่าที่ปลูกแล้วมันเป็นง่าย
อ๋อ
ง่ายกว่าพืชอย่างอื่น
ปลูกง่ายติดเร็ว
ง่าย คิดดูมันอยู่ขอบถนนลาดยางเนี่ยผมย้ายใส่รถ แต๊กๆขนมาผม
เอามาปลูก
มาลงปีเดียวฝนตกมามันร่วงไอ้ใบเก่ามันพอมันออกแล้วออกดอกออกอะไรผลออกผลเลยทุกมือนี่
อ๋อ ครับแต่ว่าดินมันดี
<laughs> ผมย้าย3หลุมแล้วนะ
ครับ
ย้ายมาจากลาดยางเนี่ย
ครับ
ตรงไหนจะเหมาะสมเลยก็เลยเอาแนวนี้ลงมานี่ได้เลยทีนี้
เอาลงนี่เลย ลุงพาเดินไปดูฝั่งนู้นหน่อยมีอะไร
ครับ ต้องลอดไปทางโน้นเลยครับตอนนี้
เอาลอดเลยครับ
รกมากเลย
ลก
ว่าตัดหญ้ายังไม่นี่ฝนตก
ครับ
ปากช่อง
ไหนครับลุงต้นเอามา ต้นอะไรนะ
ต้นน้อยนา
น้อยหนาปากช่อง
ครับน้อยนาปากช่อง
เอามันเป็นลูกหรือต้นนั้น
นี่ลูกแต่ลูกมันใหญ่นะ
บอกอันนี้เป็นลูกเล็กที่มันเหลือหลงเหลือ
อันนี้ที่มันออกใหม่
ไหนดูใกล้ๆนะครับน้อยหนาปากช่อง
น้อยนาปากช่อง
ได้ฉีดพ่นยาอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ผมไม่เคยใช้ยาเคมีอะไรเลย
แสดงว่าสวนนี้เป็นปลอด
คือปลอดเลยแหละผมถือว่าอะไรล่วงอย่างเกษตรกุขันเข้ามา เก็บไอ้ลูกนี้มันหล่นเนาะ
ครับ
เก็บกินได้เลยเพราะว่ามันไม่มีพิษหรอกผมไม่ได้ใช้เคมีอะไรเลย
อ๋อแสดงว่าสวนนี้เป็นสวนปลอดสารพิษ
ปลอดเลย
แล้วก็
ไม่ใช้เลย
จะเป็นสวนที่ว่าไม่
คล้ายๆธรรมชาติอะ
อ๋อครับครับไม่ฉีดยาแต่ปุ๋ยเคมีใส่บ้าง
ไม่ฉีดยา ถ้าปุ๋ยใส่บ้าง
อ๋อครับก็คือมันจะเจือจางกับ
แต่ เห็นกองอย่างที่ผมทำไว้นั่น
ดิน
นี่แหละผมจะเอาดินที่อยู่ที่มันหนักงมอยู่นั่นแหละ
ครับ
เอามา โยนใส่โคนต้น
ถ้างั้นเข้ามาสวนนี้กินได้แบบสบายใจ
สบายสบายใจเลยสบายอุราเลย
ครับ พาไปดูทางนู้นต่อ โอ้แบบธรรมชาติจริงๆครับเพราะว่าไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าไม่มีการอะไรเลย
ก็ นี่ดินที่มันลมๆเนี่ยผมตัดก็หมักหมมให้มันย่อยสลายไปตามนี่แหละ
ครับ
ผมไม่เคยตัดแล้วอันนี้เห็นว่ามันโอ้ ไม่ทันก็เลยต้องค้นไปให้วัวบ้าง <laughs> วัวควาย
อ๋อเพราะว่าการหมักหมมของดินนี่จะเน่าโอของหญ้านี่จะเน่าไปเรื่อยๆครับมันจะเป็นวัตถุอินทรีย์เนาะ
เขาสั่ง มัน ครับมันจะได้ปุ๋ยธรรมชาติของมัน คล้ายๆคล้ายๆปุ๋ยพืชสดอย่างนี้
อันนี้ต้นอะไรนี่ถ้าเดาไม่ผิดจะเป็น
อันนี้ลิ้นจี่ครับ
ลิ้นจี่เนาะ
ครับพัน
ได้กินลูกยังขนาดนี้
เพิ่งออกปีที่ผ่านมาได้กินประปรายยังไม่เต็มที่หรอก
อ๋อเพิ่งกี่ปีครับถึงได้กินนี่
อันนี้ปลูกมาตั้ง หลังจากการปลูกน้อยนานี่
ครับ
ผมปลูก
ก็ใกล้ใกล้ใกล้ไล่เลี่ยกันครับ
ก็ ไล่เลี่ยกันปีต่อปี ปีแรกก็ลงอินทผลัมปีสองน้อยหนาปีสามก็ตัวนี้
อ๋อเสริมมาเรื่อยๆ
ครับเสริมมาเรื่อยๆนำร่องก่อน
เพราะว่าอินทผลัมนี่เราจะนำร่องก่อน อ๋อครับครับโอเค
กล้วยนี่
ร้อยกว่าต้นนี่เมื่อปีกายนี่ได้ขายนี่หรือปีนี้ได้ขายนี่ต้นปีกายเนาะมันจะออกช่วงหน้าหนาวใช่ไหม
ครับปี
ก็ได้ประมาณกี่บาทบอกได้ไหม
โอ้ ปีก่อนออกเยอะ
ว้า
ปีแรกเลยออกเยอะเพราะว่า
งั้นก็ได้หลายหมื่นดิ
ก็ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันออกเยอะกว่าแต่ขายเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ 29,000
เริ่มต้นคือครั้งแรก
เริ่มต้น ครั้งแรก
29,000ทีนี้มันเก็บได้กี่ครั้งครับ
29,000 เก็บครั้งเดียวจบเลย
ครั้งเดียวจบอ๋อปีหนึ่ง
<laughs> ปีหนึ่งออกครั้งเดียว
คุ้มทุนแล้ว
<laughs> ผมขายไอ้หน่อที่เพาะด้วยนะ
<laughs> อ๋อขายเบี้ยพันธุ์
มัน จะเพาะลูกนะมันได้กว่าเท่านั้นแหละแต่ว่าตัวนั้นผมขายตอนเขาฮิตนะ
เบี้ยเพาะที่เราเพาะพันธุ์ด้วย ครับ
ผมก็เลยขายได้ไอ้ตัวนั้นประกอบมา
อืม
เป็นหน่อไอ้ที่ต้นกล้ามันนะ
ครับครับ
ต้นกล้ามัน
สรุปก็คือตัวนี้เป็นสวนผสมผสานที่มีต้นไม้แล้วก็มีผลไม้เกือบทุกชนิด
ครับ ก็
ในสวนนี้
ว่าจะให้ครบวงจรถ้าทำได้ <laughs> แม้แต่ไอ้ช่วงกลางๆนั่นแหละที่ปลูกแรกๆไอ้เขาเรียกว่ามอนอะไรนะมอนบลูเบอรี่อ่ะ
<laughs> โอเค อ๋อมันเบอรี่มันเบอรี่ครับ
นั่นแหละ
ก็ปลูก
อันนั้นแหละก็ได้ไปจัดกระเช้าให้เจ้าหน้าที่ที่มาเปิดอยู่เกษตรปรือใหญ่
ครับเอานี้ตอนท้ายทิ้งทวนท้ายให้หน่อยว่า เป็นยังไงถึงมาคิดเป็นเกษตรในผสมผสานแบบนี้ครับ ตอนแรกเลย
คือแรกๆเราปลูกมันสำปะหลังเนาะ
ครับ
มันก็ปลูกแล้วก็ ถอนแล้วก็หาต้นมา ปลูกใหม่หมุนเวียนเราแก่มาเอ้ยไม่ไหวแล้วแบบนี้
มาปลูกใหม่ <laughs>
<laughs> ไม่ไหวแล้วเรากำลังไม่พอก็มีแต่ตากับยายเนาะลูกก็รับราชการไปทีนี้เราก็ไม่ต้องรอกับลูกรับราชการแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ
ครับ ครับ
ทำไปเรื่อยๆให้สั่งต้นไม้ยืนต้นมาให้ปลูกหน่อยสิอย่างนี้นะ
ครับอ๋อหมายถึงว่าผลไม้เราต้องปลูกทุกชนิด
ครับอะไรที่กินผลได้เราเอามาปลูกเถอะ
สรุปก็คือ ทำมันสำปะหลังแล้วมันเหนื่อย
มันเหนื่อย
มันได้แต่มัน
ได้แต่มันและก็ไม่คุ้มทุนด้วย
<laughs> การลงทุนเยอะต้องใส่ปุ๋ยทุกปี
ใส่ปุ๋ยแล้วก็หาคนมาช่วยคือลูกน้องเนี่ย
แล้วใส่ปุ๋ยทุกปีดินเราอะ
ดินเราก็เสีย
ไปกับเขาเลย
มัน ไป
ไม่มีการตัดหญ้าถม
มันต้องเพิ่มจำนวนไปอีกอ่ะมันใช่ธรรมดานะ
อ๋อครับ
ปลูกไปปีต่อไปยิ่งเพิ่มไปอีก
ครับทีนี้ถ้าตัดมาดูมาชมสวนนี่ติดต่อทางไหนได้บ้างครับคือทางเฟซทางไลน์ทางเบอร์โทรอะไรได้ไหม
ก็ ผม
สะดวกไหม
ก็เอาโทรศัพท์ติดต่อมากันแล้วกันนะ
ครับเอาบอกเบอร์หน่อยได้ไหมครับ
โอ้เบอร์ผม
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
094
<laughs> ฮะเอาใช้ตัวช่วยหน่อย
094
ครับ
362
ครับ
7816
ครับลุงประเสริฐ
ครับผม
ลุงประเสริฐอ้าวขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ตื่นแต่เช้าละกบเขียดแซวแซวล้างหน้าสีแขวแบกบักจกลงนา มีสวนหน่อยหน่อยเก็บผักเต็มกะตาบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ใส่สารเคมี หอมไอดินนะหอมกลิ่นรวงข้าวในหลวงพาเราทำเกษตรอินทรีย์เจือจานจ่ายแจกละขายแต่พอดีความรู้ใครมีก็เผื่อแผ่แบ่งปัน ต้นทุนบ่สูงแต่ภูมิปัญญาบ่ต่ำถึงตากแดดตัวดำแต่ใจช่ำรอยยิ้มพืชผลพอเพียงได้พึ่งอยู่พึ่งกินบ่มีเงินก็บ่ดิ้นบ่อดตายเด้อสู่